อย่าบอกใครว่าแฟนโก๊ะตี๋นะตลกอะ หนูดูตลกวะ
นี่อันนี้โอนไปแล้วนะเขาบอกว่าไอ้
เนี่ย
อีกไกลเปล่าประมาณเออ มินกิโลอะ
คืออะไร
จากบ้านเรามา
สองสามโล
สองสามโลค่ะ
ไม่รู้นะ ถึงปะ
กินเยอะก็จะมีสภาพเป็นแบบเนี้ย
โอ้ยไม่รู้จัก
ยี่ห้อเฮา
เออพี่ไปเข้าไปดูพี่แบงค์มาหรอ
แบงค์ไหนอะ
พี่แบงค์บอกว่าพี่สาวเข้าไปดู
เออ ใช่
พี่เอิร์ธก็บอกพี่สาวเข้าไปดู
ไปทั่วไปหมดเลย
เป็นดารา
มัน คนบ้านะพี่เคยเห็นปะ คล้ายๆแล้วนะใกล้จะเหมือนละ
เดี๋ยวย้อนไปย้อนมา